Online Station Station สำหรับเกมเมอร์ตัวจริง สวัสดีครับชาว Online Station วันนี้ก็มีวิธีการดูแลสุขภาพตัวเองสำหรับชาวเกมเมอร์ที่ใช้เวลาอยู่กับหน้าจอคอมทั้งวันทั้งคืนนะครับมานำเสนอกันในรูปแบบการ์ตูนน่ารักน่ารักที่ผมจัดทำขึ้นมาเองนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่า ข้อที่ 1 การนั่งเราทุกคนนะครับต่างใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์กันทุกวันเลยนะฮะแต่รู้กันหรือไม่นะฮะว่าท่านั่งที่เราใช้งานเนี่ยถูกต้องแล้วหรือยังใช้เวลาในแต่ละวันมากกว่า 5 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นการทำเช่นนั้นเนี่ยนะฮะก็แน่นอนว่าส่งผลถึงสุขภาพร่างกายตามมาแน่ๆแต่เดี๋ยวเรานะฮะมาดูการนั่งที่ถูกต้องกันเลยดีกว่า การนั่งที่ถูกต้องผิด ผิด ผิด ถูกการนั่งที่ถูกต้องนะครับเราจะต้องนั่งหลังตรงครับและไม่โน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อมองจอนะฮะเพื่อลดอาการตึงที่ช่วงหลังของเรานั่นเองนะครับและช่วยให้เราเนี่ยหายใจได้สะดวกโล่งมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 2 ระดับสายตาควรจัดให้มีระยะห่างนะฮะระหว่างจอภาพกับตัวเราประมาณสัก 50-70 เซนติเมตรครับจะระดับจอภาพจากจุดศูนย์กลางนะฮะของจอคอมพิวเตอร์ให้อยู่ต่ำกว่าระดับสายตาประมาณ 4-9 นิ้วครับไม่ควรให้จอภาพอยู่สูงหรือต่ำเกินไปฮะสำหรับแขนนะฮะช่วงใช้งานพิมพ์คีย์บอร์ดนั้นก็ให้เก็บตำแหน่งข้อศอกให้ใกล้กับตัวสักหน่อยเพื่อช่วยผ่อนคลายหัวไหล่นะฮะและแขนกระพริบตาให้ถี่ขึ้นอาการตาแห้งเนี่ยนะฮะเกิดจากการที่เรากระพริบตาน้อยลงถ้าไม่อยากตาแห้งนะฮะก็ควรจะกระพริบตาให้ถี่ขึ้นอย่าลืมดื่มน้ำนะครับผมเป็นที่เข้าใจกันอยู่แล้วว่าน้ำเนี่ยมีความสำคัญกับร่างกายของคนเรานะฮะยิ่งมีการทำงานที่ต้องใช้สมองและร่างกายด้วยแล้วน้ำเนี่ยจะมีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะมันเนี่ยจะทำหน้าที่ในการหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะฮะอย่างเช่นสมอง ข้อที่ 3 ยืดเส้นยืดสาย อย่าลืมลุกจากเก้าอี้บ้างนะครับผมไม่ว่าคุณจะมีเหตุผลที่ต้องทำงานหนักและต้องนั่งนานแค่ไหนนะครับจะลงดันจะลงบอสอะไรก็ไม่ควรจะลืมลุกจากเก้าอี้บ้างนะครับผมเดินผ่อนคลายยืดเส้นยืดสายนะครับหรือสามารถนั่งบนเก้าอี้ไปพร้อมกับยืดเส้นยืดสายด้วยก็ได้นะครับเพื่อช่วยให้เลือดหมุนเวียนไงและข้อสุดท้ายครับผมสำคัญมากเลยก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมข้อเสียของการนอนดึกก็มีมากมายเช่นกันนะครับเช่นอ้วนสิวขึ้นขอบตาดำลืมง่ายหลงหลงลืมลืมอะไรต่างๆนานาฉะนั้นเนี่ยยังจะนอนดึกกันอีกไหมนะครับผมเดี๋ยวผมฆ่าบอสแป๊บขอจริงขอตัวเดียวเดี๋ยวนอนเลยเดี๋ยวนอนเลยไม่งั้นนอนไม่หลับจริงๆสำหรับวันนี้ครับผมแค่นี้ก่อนละกันครับผมหวังว่าเหล่าเกมเมอร์เนี่ยทุกคนเนี่ยคงจะนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนละกันครับสวัสดีจ้า